มาครับ มาเอาผึ้งกล่องที่สองกันครับ โอ้ อิหยังนี่ เขียด เดี๋ยว เขียดตะโอด อ่ะ เปิดมาข้างในกันครับ สิมีน้ำบุงน้ำหวานบ่ สิรวงใหญ่รวงน้อยส่ำใดเนาะ สิแน่นๆ พี่น้อง แน่นจากหนอนหรือแน่นจากผึ้ง ป๊าด ป๊าด พี่น้อง โอ้โห พุ้นน่ะ กล่องน้อยๆ นี่ครับ พุ้นน่ะ ป๊าด คักแท้ โอ้ย สุดยอดอีหลี ผึ้งแหม เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง บินตามหน้าเขาพุ้นน่ะ เห็นปะ ดูปะ ถอยก่อน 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 มึงพี่น้องมึง เอ้ย พุ้นน่ะ ดูพี่น้องดูปะ มึงพี่น้องมึง อุ้ย แต่สะออน ไปหาถุงมาใส่น้ำหวานบ่ได้ พุ้นน่ะ เดี๋ยวผมจะนับให้มึงเด้อ ดูขนาดครับ น้ำหวานมันเต็ม รวงน้อยครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ถาดน้อยอะพี่น้อง ผึ้งยามนี้เนี่ย ป๊าด สุดยอดเลยครับ หายาก หายากผึ้งนี่ ที่สิได้น้ำหวานปานนี้ ที่สิทำรวงได้ปานนี้ครับ พุ้นน่ะ มึงมาหน้าหาผมอีกแล้ว พุ้นน่ะ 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 โอ้ พี่น้อง ถอยครับ ถอยครับ โอ้ มึงมันตอมผมพี่น้อง เดี๋ยวผม เอาสักก้อนละพี่น้อง ฮะ ฟ้าวเอาฟ้าวแล้วเนาะ ดูขนาดครับ ผึ้งรังนี่ จำเป็นต้องเอาแล้วพี่น้อง มันมีไฟนะ ต้องทำเวลาครับ สุดยอด สุดยอด พี่น้อง เอาละหวานไหม ดู ดูพี่น้อง เห็นกันบ่ เห็นกันบ่ โอ้โห ผึ้งตัวผู้มีแล้ว เฮา บ่ได้เตรียมการมาแยกรังเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อนะครับ มาเบิ่งนี่เหรอ บ่ได้มาเพราะกันละ เอ้า ผมปัดนางพญาถิ่มพี่น้อง โอ้ย จั่งใดล่ะบัดนี้ ตกใส่ล่ะพี่น้อง แม่นนางพญาบ่ แม่นนางพญาบ่ พญาเนี่ย ปกติผมเอาคุมานำนะครับ คุถัง โอ้ย ผมปัดนางพญาถิ่มบ่พี่น้อง ผมเบิ่งก่อน โอ้ย อะลิ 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 เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห กล้องผมก็พัง กล้องก็ตกพี่น้อง กล้องก็ตกพี่น้อง กล้องก็ตก ตาย ตาย กล้องตก ปาดนางพญาเลยพี่น้อง กล้องตก พี่น้อง เจ้านางพญา นางพญาอยู่ในหลอยปะครับ ฟ้าว ฟ้าวหลาย ฟ้าวหลาย กล้องก็ตก ฟ้าวหลาย กล้องก็จะตกแล้ว โอ้ย สัวคัก เอาไว้นี่ซะก่อนพี่น้อง เอาไว้ข้างล่างนี่ซะก่อนเนาะ ปัดนางพญาตกเห็นเนาะ ผม คาแต่ฝอย <laughs> คาแต่ฝอยหลาย คาแต่ฝอยแต่เว้าหลาย เตรียมจับลงคอนกันครับ จักรวงก่อน เพื่อรอครับ เมือนำเนาะ บ่รู้ว่าสิเอารวงไหนเลยครับ ผึ้งกะดุขนาดเลยตัวนี้ โอ้ เขาจะเว้าเฮ ปัดนางพญาตกปั๊บเลย นี่พี่น้อง งามขนาดเลย งามขนาด เสียแต่ถุง ถุงน้อย สวยๆ พี่น้อง สวย จะเอาลงคอนครับ รังนี้ครับ จะเอาลงคอน ดีเนาะพี่น้องเนาะ เห็นนางพญาซะก่อน มันจะละหนาว ผึ้งหลายปานนี้ เอาลงคอนรวงเดียวครับ ประมาณนี้ล่ะ ใส่ได้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ให้เขาเชื่อมข้างบนติดเอาเนาะ หัวน้ำหวานไปให้นำเลย โอ้ จั่งใดล่ะ หนักน้ำหวาน เอาขอวางไว้ข้างล่างนะครับเนาะ ตัวนี้ นี่พี่น้อง ผึ้งสองรังครับ โอ้ย ตาสะออนบ่พี่น้อง ขนาดบ่แม่นฤดูเก็บผลผลิตเด้อนี่ครับ จำเป็นต้องย้ายเนาะ ถึงเวลา เพื่อเอาออกจากสวนให้เพิ่นครับ เดี๋ยวเพิ่นหา เพิ่นอยากเลี้ยงคือกันเนาะ ฝากเพิ่นไว้แต่ปีกายนี่แหละครับ ปีนี้หาเพิ่นอยากเลี้ยง เพิ่นบ่ว่าเพิ่นอยากเลี้ยงก็ โอ้ ได้การเลย บ่เอาออก คันบ่เอาออกยังสิคักพี่น้องเอ้ย แผนเดิมสูตรเดิมเลยพี่น้อง ย้ายกล่องเลย หวานเจี๊ยบพี่น้อง กล่องรุ่นแรกๆ ที่ผมเฮ็ดนะครับ กล่องรุ่นแรกที่ผมเฮ็ดครับ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อย ดีนะเห็นนางพญาก่อนเนาะ ซั่นละงานเข้า อันนี้พี่น้อง หัวน้ำหวาน สวยเนาะ สองรังนี่นี่ครับ ขนาดบ่แม่นฤดูการเก็บผลผลิตเด้นี่พี่น้องเอ้ย เอา ปล่อยให้เขาสงบอยู่นี่ซะก่อน เอาไปเอารังที่สามครับ มันค่ำแล้วมื้อนี้ ไปหารังที่สามกันครับ ผึ้งตัวผู้เริ่มมีแล้วเนาะ เขาสิขยายรังนะครับนี่ ผึ้งพร้อมที่จะแยกรังเป็นจั่งซี้ครับ มีครบสามวรรณะเนาะ ส่วนมากบางรังช่วงนี้จะมีแค่สองวรรณะครับ คือผึ้งงานกับผึ้งนางพญาเนาะ ผึ้งตัวผู้ยังบ่ค่อยมีครับ แต่ว่าเริ่มมีแล้วล่ะ รังนี้เห็นแล้ว เริ่มมีผลิตไข่ตัวผู้แล้วครับ โอ้ ตัวผู้ก็มี บ่แม่นไข่มัน ไข่ก็อยู่ มีอยู่ โตก็มีแล้ว ไปครับ ไปเอารังที่สามกันครับ อยู่บ่ไกลกันนะครับ ประมาณ 10 เมตร ไปพี่น้อง เดี๋ยวผมปิดก่อน